สวัสดีครับ อันนี้สำหรับก็ ช่างไม้หลายๆคนหรือ FC หลายๆคนที่ติดตามเครื่องงานไม้ครับ น่าจะคุ้นเคยเครื่อง 12 นิ้วยี่ห้อนี้นะครับ รูปร่างประมาณนี้ อาจจะคุ้นเคย อย่างมาก เพราะว่ามันมีเยอะในท้องตลาด รุ่นนี้เขานิยมใช้งานกัน นะครับ ทีนี้ก็มาให้ความรู้ที่เขา ถามมาบ่อยๆ ก็เลยมาทำ วันนี้มีเวลามาอธิบายให้ฟัง ว่าเครื่องจีนกับเครื่อง ญี่ปุ่นหรือเครื่องไทย มันแตกต่างกันยังไง เครื่องไทยถามว่าดีไหมมันก็ดีนะ แต่ว่ามันอยู่ที่โรงกลึงแต่ละโรงว่ามาตรฐานแต่ละคน มันประมาณไหน อันนี้เห็นหรือเปล่าครับ ไม่รู้ แสงไม่ได้ คืออย่างนี้ครับ คือเข้าเรื่องเลย คือหน้าแท่นเครื่องไดนิชิตัวนี้ครับ มันเอียงง่าย แรกๆมันก็พอใช้ได้อยู่ ใช้ไปพักหนึ่งมันก็เริ่มเอียง ตั้งแล้วตั้งอีก ตั้งแล้วตั้งอีก จนหลายๆคน มองว่าเสาเดียวนี่มันไม่เคยเอียง ไม่เคยมีปัญหา เสาเดียวดีกว่า อะไรประมาณนี้ อันนี้มาตอบจุดนี้นะครับ มาตอบข้อสงสัยจุดนี้นะครับ คือมันเกิดจาก ช่าง เขาทำมามันไม่ได้แต่แรกอยู่แล้วครับถ้ามันได้มาตรฐานนะครับ ถ้ามันได้มาตรฐานเนี่ย มันไม่เอียงหรอก ถ้าตั้งใดตรงคือตรง มันอยู่เลยครับ ไม่มีวันที่ว่าจะเอียงเองไม่มี แล้วก็ ไอ้หน้าแท่นเนี่ยหน้าแท่นเครื่องนะครับ ที่มันเอียงเนี่ย คือมีบางคนเนี่ย ให้ความรู้ช่างเหมือนกันเนี่ยขอเอ่ยถึงชื่อช่างด้วยช่างเหมือนกันเนี่ยครับ คือ บอกลูกค้าว่าไอ้แท่นเนี่ยหมุนปรับแท่นขึ้นปรับลงเนี่ยนานๆหมุนทีนึง ไม่ซีเรียสหรอก แสดงว่าเขายังไม่มีความรู้ครับที่เขาบอกลูกค้าแบบนี้ครับ คือไอ้ตัวนี้มันสำคัญมากๆเลยสำคัญยังไงมันรับแรงกด คือดึงไม้เข้าไม้กดเนี่ย ประมาณนะประมาณคร่าวๆ100 กิโลนะครับน้ำหนักกดเนี่ยประมาณ100 กิโลอะ แล้วมันกดมันอย่างเงี้ยแล้วถ้ามันรวมอ่ะอันนี้ไม่รวมนะอันนี้ของผมผมกึ่งเอง ไม่รวม มันจะมี รวมยังไง นี่ครับ อันนี้เปรียบเทียบไปดู เปรียบเทียบไปดูแล้วกัน คืออย่างเงี้ย กล้องไม่ค่อยชัดนะขออภัยด้วยครับ ไม่ได้เช็ดจอครับ คือระยะตัวเนี้ยระยะร่องตัวเนี้ย คือสมมติว่าระยะ4 มิลแล้วกัน แต่กึ่งตัวเมียออกมาครับกึ่งตัวเมียออกมา ระยะแค่ 3.5 เนี่ยครับ ระยะข้างในเนี่ยครับ เห็นว่าเนี่ย ระยะแค่ 3.5 มันก็เล็กกว่าหมุนเข้าไม่เข้าหลวม รวมโคกเค้กเลย แต่ส่วนผมนี้พอดีผมเอาเท่ากันเลย ขยับไม่ได้เลย เนี่ยครับ คือปกติอ่ะ ปกตินะถ้าช่างไม้หลาย ๆ คนที่ถอดเครื่องมาเลยทำเองน่าจะรู้ ชักได้ตัวนี้ครับ มันเป็นตอนไหน แต่ผมสังเกตดูนะ เครื่องมือหนึ่ง ผมเคย มันไม่ใช่ผมเคยหรอกลูกค้าเคยยกมาให้ผมตั้ง แล้วก็ผมก็หมุนไปมันเจอปัญหาเนี่ยครับ มันขอนขยับไปขยับมาได้ ผมก็เลย บอกลูกค้าว่าตั้งแล้วมันไม่จบนะ เครื่องมือหนึ่งยืนยันนะเครื่องมือหนึ่ง มันชักได้เดี๋ยวก็เป็นนะเดี๋ยวก็เป็นต้องเปลี่ยน แต่ถ้าไม่มีเงิน ก็ตามสภาพนั่นแหละแค่ตั้งให้เครื่องมันเดินได้แล้วก็ ปรับปรุงเล็กๆน้อยๆก็พอแล้ว แต่ถ้าให้เราตั้งเครื่องเรารับประกันให้เราไม่ได้นะเพราะว่าไม่ได้ซื้อเครื่องจากทางร้านไป ก็ซื้อเครื่องมือหนึ่งฝ่ายแดงมาให้ตั้งที่ร้านครับก็เลยบอกเขาไป ก็จะมี เครื่องมือหนึ่งนะครับ เขากึ่งมามันไม่ได้แต่แรกก็มี กึ่งมาสมมติว่าลองตัวนี้4 มิล ระยะ4 มิลระยะพลิก4 มิล ทีนี้ตัวเมียระยะมันนะ ตัวเมีย 4.5 ตัวเมียใหญ่กว่าหลวม หรือ4 4.2 4.3 อะไรประมาณนี้คือหมุนเข้าได้ แต่เวลาชักโคเคกโคเคกโคเคก หลุดได้ มันเป็นแต่แรกก็มีแล้วก็มีแบบมาใกล้เคียงที่สุดแล้ว พอดีก็มีแล้วก็ ถามว่าทำไมมันเอียงได้อีกในเมื่อบางตัวมันมาพอดี คือเหล็กที่เขาใช้นะครับเหล็กที่เขาใช้ไอ้เหล็กนี้ก็ แข็งแรงดีนะครับ บางทีแข็งแรงดี บางทีก็เป็นเหล็กเกรดที่ว่า อ่อนมากมันสึกง่าย แล้วก็ตัวนี้ก็สึกง่ายแป๊บเดียวมันก็หลวมอ่ะ เพราะว่าไอ้คือคลิปนี้คือสรุปไอ้เสาตัวนี้ครับสำคัญมากๆเลย สำคัญมากๆเลยเสาตัวนี้ครับ ที่เครื่องของเราอ่ะขายราคาแพงครับที่ขายราคาแพงครับ เพราะว่าเรากึ่งใหม่เราเปลี่ยนใหม่ กึ่งมาใหม่เปลี่ยนมาใหม่เราก็กึ่งไปเนี่ยมีดนี้กว่าจะได้แต่ละเซนเนี่ยครับ ต้อง ถ้าเป็นช่างกึ่งน่าจะรู้ดีว่า แต่งมีดให้คมกริบ กึ่งทีละนิดทีละนิดทีละนิดเซนนึงใช้เวลาเท่าไหร่ว่าจะได้แต่ถ้าเรากินลวกๆทำลวกๆมันออกมาเยินเยินอย่างเงี้ยเลย มีเหล็ก ปลายแหลมๆอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้ขัดนะเครื่องของไม่เหมือนกันนะครับที่เคยถอดจากเครื่องลูกค้ามา ที่มันรวมครับแต่ปล่อยไปนานสนิมขึ้น คืออย่างเงี้ยครับระยะดูด้วยผ่านกล้องน่าจะดูไม่ออกนะกล้องไม่ได้เช็ดขออภัยด้วยครับ คือเล็กปลายเล็กลอง คืออย่างเงี้ยครับคือจะให้ความรู้ว่าระยะเกลียวครับระยะเกลียวคือระยะเนี้ย ในรองเนี้ยกับไอตัวนูนตัวเนี้ย คือมันต้องเท่ากันเนี่ยตัวเดือยขึ้นมาเนี่ย สมมุติว่า4 มิลอันนี้ก็ต้อง4 มิลเหมือนกัน แต่ทีนี้ ในเมื่อเรากลึงไม่ได้มาตรฐานมันจะมีอย่างนี้ครับ ลองนี้5 มิลเนี่ยครับส่วนเดือยที่โผล่ออกมาแค่4 มิล เราดูแค่ตรงนี้ก็พอแล้วเนี่ย คือแสดงว่ากลึงมาผิดแล้วครับ มีดไม่ได้อะไรไม่ได้ ถ้าลอง 5 ตัวนี้ก็ต้อง 5 เหมือนกัน ต้องเท่ากัน ไม่มี 5 แล้วก็มาเนี่ยอันนี้ 3 3.8 ด้วยซ้ำไป ยังไม่ถึงเลย คือเขากลึงไม่ได้แต่แรกอยู่แล้วครับ ก็ให้ความรู้เพียงประมาณนี้ครับคลิปนี้สำหรับคนที่ติดตามนะครับ แล้วก็จะให้ความรู้อีกเรื่อยๆ เดี๋ยวรอติดตามได้เลยครับ